Hot Wheels สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้
Cool.
เย้
ฮ่า ฮ่าฮ่า SpongeBob Bone Shaker Tiger Shark Hot Wheels Monster Truck Smash and Crash
นิกิตา
เฮ้ย
นิกกี้
ฮ่าฮ่า
นี่เด็กๆทำอะไรกันนะ
ฮ่าฮ่า
แม่ครับ นิกกี้ทำหอคอยผมพัง
โอ้แม่นึกอะไรออกแล้ว
โอ้ว้าว
Epic Loop Challenge ว้าว นี่ของฉัน
นี่ของฉัน
นี่ของฉันของฉัน
ของฉัน
มาเล่นด้วยกันเถอะจ้ะ
โอเค
เย้
ผมบอกได้ทุกอย่างเกี่ยวกับมัน Hot Wheels Monster Truck Playset รุ่นใหม่ นี่คือตัวปล่อย ก่อนอื่นใส่รถลงไปตรงนี้ จากนั้นก็ต้องกดปุ่มนี้ เพื่อจะไปชิงถ้วยรางวัลเพื่อชนะการแข่งขัน รถแข่ง Twin Mill และ Twin Mill Monster Truck เจ๋ง มาแกะกันเถอะครับแม่ ว้าว และนี่ก็คือตัวปล่อย และนี่ ว้าว โอเค เดี๋ยวสร้าง Epic Loop Challenge เรามีรถแข่งของเรา Hot Wheels Monster Truck มาเริ่มแข่งกันแล้ว ไปเร็ว ไปเลย Hot Wheels เย้ Big Twin Mill ชนะ รถใหม่เหมือนกัน ไป
เด็กๆแม่มี Hot Wheels Monster Truck มาเพิ่มอีก
ว้า
นี่ไงจ๊ะ
ว้าว
ว
เจ๋งสุดๆ
El Superfasto Demo Derby Talk Terror Category ไฟว์ ไฟว์ Alarm
โอ้เยี่ยมไปเลย
นิกกี้มาแกะกันเถอะ
ได้
El Superfasto นี่ไงล่ะ El Superfasto มีล้อยักษ์และมีสีแดง
Battle Axe เจ๋ง Battle Axe เจ๋ง
ยิ่งมี Hot Wheels Monster Truck ยิ่งสนุก
Smash and Crash
Hot Wheels Monster Truck มีรถ Smashable รถ Crashable เจ๋งไปเลย
อุ้ย
ไม่มีใครชนะการแข่งขัน นิกกี้ เราต้องการรถ Hot Wheels อีกนะ
ใช่
ไปเร็ว
Okay.
เอาละเอาละไปที่การแข่งขัน ไม่มีใครชนะ เออใช่ Smash and Crash นายไปทางนี้ ไฟ alarm กำลังจะมาตรงนี้ ไปเร็ว ไป Hot Wheels
วู้
เขาชนะ
คันนั้นเจ๋งที่สุด
เข้าที่พร้อมไป เอลซูเปอร์เฟสโตชนะ นั่นเป็นรถคันที่ฉันชอบที่สุด ไปเร็ว วู้ฮู้โอเค เรียบร้อย
วู้ ตอนนี้เราจะเพิ่มรถนี้เข้าไป
ไปเร็ว ไป Hot Wheels
เด็กๆ ดูสิแม่มีอะไร
ฮะ
ฮะ
ว้าว เจ๋ง
ของลูกและของลูก
ทีมชาร์กริก
มันคือทีม Bone Charger
มันคือทีมโบนชาร์เกอร์ นิกกี้ฉันนึกออกแล้วมาสิ หนึ่ง สอง สาม
สาม เย้
ระวังชาร์กริกไว้ตรงนี้
และ Bone Shaker ตรงนี้
เอาละเมทัลชาร์กพักผ่อนที่บ้าน นายพร้อมหรือยังนิกกี้
Smash and Crash
ฉันชนะ ชาร์กริกและโบนชาร์เกอร์คือผู้ชนะ
เย้
เย้เราชนะ เย้ เย้
ขอบคุณ Hot Wheels ที่สนับสนุนในการสร้างคลิปวิดีโอนี้